เป็นไงครับความรู้สึกวันนี้ รู้สึกเป็นไง
ที่ได้จบครับ
ดีใจนะอ่าจะได้ไปตกปลาแล้วนะ อ่าเป็นไงบ้างพี่สัง
เดี๋ยว
รู้สึกภูมิใจตรงไหนบ้าง
ใจที่ได้นี้
เออนั่นแหละผมบอกถึงความเก่งนะ เป็นไงบ้างครับ นะ ดีใจนะ เป็นไงบ้างครับผม ฮะ ดีใจไหม เออไปเรียนต่อที่ไหน
สวัสดีครับ
ทันทีนะ เป็นไงบ้างตาน้องฮูก รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ดีนะ อ่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับ ฮะ
รู้สึก ดีใจครับ
ดีใจ ได้หลายรายการนะ ความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจนะเออก็ให้ตั้งใจเรียนนะ เป็นไงบ้าง ดีใจนะ เออต้องเรียนต่อนะ เป็นไงบ้างความรู้สึก
ใจ
ดีใจนะตื่นเต้นนะ
ได้ที่หนึ่งนะครับ
ตาวี เป็นไงบ้าง
ความสุขค่ะ
โอเคนะ
ก็หิวข้าวมากเลยตอนนี้
เออหิวข้าวนะ <laughs> เอยาดาว่าไงครับ นะดีใจไหมครับ ครับผมว่าไงชลดา
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับ ร้องไห้เลยก็ อ่าเป็นไงบ้างความรู้สึก
ดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
กลับไปกับใครอ่ะ
เป็นไงครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วย
นะ โอเค
ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบานให้พลหารสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้เธอ
กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอบอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน